ยิมจากประเทศสหรัฐอเมริกาครับคู่นี้มวยหญิงครับในรุ่นเฟเธอร์เวทครับห้าสิบหกกิโลกรัมมวยใหญ่ครับมวยใหญ่ ขึ้นมาแล้วครับนักมวยหญิงนะครับลาลิสาเกียรติป้อมเพชรมุมแดงครับจากประเทศเยอรมัน
Okay, on to our second female bout, our fourth bout of the evening. In the red corner from Germany, LALISSA KEATPOMPETCH. And in the blue corner, fighting out of Ingram Gym from the U S A, Beth.
ครับนักมวยน้ำเงินครับเบสอินแกนยิมจากประเทศสหรัฐอเมริกาเธอเรียบร้อยเหลือเกินครับเรียบร้อยหน้าตาซื่อๆนะครับดูแล้วจะดุเหมือนกับนักมวยคู่เมื่อกี้หรือเปล่าครับเพราะหน้าตาเธอเรียบร้อยเลยครับเบสอินแกนยิมครับจากประเทศสหรัฐอเมริกา ครับขณะนี้นักมวยก็กำลังร่ายรำไหว้ครูนะครับ คนหนึ่งเยอรมันครับเสื้อแดงชุดแดงนะครับสูงยาวเข่าดีครับ กับนักมวยสหรัฐอเมริกานะครับเบสอินแกนยิมครับ
Okay, ladies and gentlemen, so on to our fourth bout of the evening. In the red corner from Germany, we have LALISSA KEATPOMPETCH. And in the blue corner, fighting out of Ingram Gym from the U S A, Breslin McCrory.
ทั้งคู่เป็นนักมวยใหม่นะครับวันนี้ผู้ตัดสินชี้ขาดก็คือคุณศักดิ์น้อยวรวุฒิครับ นักมวยดังของเราในอดีตครับโอ้โหแข้งทองครับวันนี้ขึ้นมีตำแหน่งเป็นผู้ตัดสินครับ ยกที่หนึ่ง
Round one.
ทีนี้ยกละสองยกยกห้ายกนะครับยกละสองนาที
Great
มีกระโดงทั้งคู่ครับ
Front kick from both girls. Good right hand there. Larissa, good right hand of her own from Breslin.
And a good left hand from Breslin, and another. And a third. Breslin tries Breslin into the corner. Great action here in the first round, but no fighting. Left hand there from Breslin. And a protected elbow.
ยกที่หนึ่ง
And the round one!
โอ้ครับมวยใหม่คู่นี้ไม่ดูเชิงครับ ใส่กันไม่ยั้งครับคณะกรรมการพิจารณาแล้วเป็นมวยใหม่อันตรายนะครับเราขออนุญาตนะครับชกแค่สามยกนะครับมวยคู่นี้ เป็นนักมวยใหม่นะครับเรากลัวจะเป็นอันตรายกับทั้งคู่นะครับเราชกกันไม่หยุดเลยก็ขอสามยกนะครับคู่นี้ ครับน้องวิวถือป้ายนะยกสองมาแล้วนะครับแล้วก็ยกต่อไปเป็นยกที่สองครับ ครับก็ผ่านไปแล้วครับ การชกยกแรกของลาลิสาเกียรติป้อมเพชรครับจากเยอรมนีครับมุมแดงครับ กับเบสรินครับอินแกนยิมจากสหรัฐอเมริกามุมน้ำเงินนะครับทั้งคู่นี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับทั้งเตะทั้งต่อยเลยครับไม่มีหยุดนะครับไม่หายใจด้วยมวยใหม่ทั้งคู่ครับกำลังคึกครับ เดี๋ยวก็จะหมดแล้วนะครับมองดูอาการแล้วก็ขาวทั้งคู่ครับเจอหมัดเจออะไรก็ผิวหน้าก็แดง เกือกเลยนะครับ ก็คณะกรรมการเห็นว่าเป็นมวยใหม่กลัวจะเป็นอะไรก็ขออนุญาตครับชกแค่สามยกนะครับ
Fantastic action to start the first round there from Larissa Kiatpongpetch from Germany in the red corner and Breslin McCory representing Ingram Gym fighting out of the U S A in the blue corner.
There's a flurry of punches and kicks from both fighters. Let's hope for more as we head into the second round.
ครับมวยหญิงก็จะชกแค่ยกละสองนาทีครับพักสองนาทีพักนานหน่อยนะครับ คนน้อยๆครับโอ้โหเพศที่อ่อนแอแต่ก็ใจชอบครับใจรักศิลปะมวยไทยเรานะครับขึ้นมาไม่ได้หายใจแล้วครับชกเตะต่อยอย่างเดียวนะครับมวยหญิงครับพี่เลี้ยงออก
Seconds out.
ยกที่สอง
Round two. Relentless action in these opening seconds. Good right hand there from Bresler. From Larissa. Oh, another good right hand there from Bresler. And another. Lead from Larissa in the red corner. Another good right hand from Bresler. A good left body kick as well. Good right hand there from Larissa. There it is, that's another right hand from Bresler.
หมดยกที่สอง
And round two.
มาแล้วครับน้องใบเตยครับยกป้ายยกที่สามยกสุดท้ายนะครับยกต่อไปยกสุดท้าย คู่นี้เราขออนุญาตครบแค่สามยกครับพักกันใหม่ทั้งคู่ ครับก็ผ่านไปแล้วครับ สามสองยกนะครับการชกของลาลิสาเกียรติป้อมเพชรจากประเทศเยอรมนีครับมุมแดงครับกับ เวสลินอินแกนยิมครับจากประเทศสหรัฐอเมริกามุมน้ำเงินนะครับก็ดูที่คู่ขี้ครับคู่นี้เดี๋ยวดูยกที่สามชิงดำครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในคู่นี้ ก็สูสีทั้งคู่ครับ ลาลิสานั้นอยู่มุมแดงครับตัวสูงกว่าหน่อย ส่วนเวสลินนะครับอินแกนยิมก็สูงใกล้เคียงครับแต่ว่าความได้เปรียบกว่าหน้าตาดูซื่อๆนะครับแต่ว่าเธอก็ต่อยเหลือเกินนะครับต่อยไม่หยุดเหมือนกัน ก็ สูสีคู่ขี้อยู่ครับตอนนี้ ในยกที่สามชิงดำครับเป็นยกสุดท้าย อย่าลืมนะครับวันพุธหน้านะครับมีเช่นเคยครับ MBK Fight Night ของเราก็จะให้ท่านผู้ชมได้ช่วยกันอนุรักษ์และส่งเสริมศิลปะมวยไทยนะครับอย่าลืมมาชมมาเชียร์กันโดยโปรโมเตอร์จิรุตสิริสัมพันธ์ครับร่วมกับ ศูนย์การค้า เอ็ม พี เค นะครับเป็นผู้จัดร่วมโดยมี ท่านผู้ใหญ่ท่านครับให้ความอุปถัมภ์อยู่นะครับ พี่เลี้ยงออก
thirty seconds away.
ยกที่สามยกสุดท้าย
Third and final round. Another right hand there from Red. Oh, great front kick. Larissa right back. Both fighters laying it on the line in this fight. This will be their last push to claim a victory. They've got no choice but to go for the win. What a kick. Who got control? Good knee there from Larissa. Let's see this fighter wants to leave it. A good right hand there from Larissa. The fight into the body.
Final stages of this brilliant fight.
หมดยกสุดท้าย
End of the third and final round. A round of applause, please, for both fighters.
ครับขอเสียงปรบมือให้มวยทั้งคู่ครับสนุกมากครับคู่นี้ถึงจะว่าไม่เป็นมวยแต่ก็ขยันครับ ออกอาวุธตลอดสู้มาตลอดนะครับ
Now go to the judges' scorecards. The red corner, fighting out of Kiatphontip from Germany, we have Larissa. And in the blue corner, fighting out of Ingram Gym from the U S A, Breslin.
ผลการแข่งขันผู้ชนะแดง ครับเพื่อเป็นเกียรติกับทุกคน